เอออีเหมียวมันมาแม่รู้อยู่เดี๋ยวแม่จะเฝ้าให้ ฮะ อีเหมียวมันมาน่ะ มาผู้ใดหลุดมาทางนั้น เสียงเจ้าของเขาร้องอยู่ ไปแล้วทำไปอิ่มแล้วไปแล้วให้ตัวดำมากินทีนี้มันจะไล่หนูนะแม่จะเข้าบ้านแล้วแม่เฝ้าหนูไม่ได้ตลอดนะลูก แต่กินนานแล้วบักลานะอิ่มแล้วเด้อลูกเด้อ ถ้าเร็วอิ่มแล้วก็ไปเร็ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่เด้อ เขากินนานแล้วไอ้ทำ พอแม่จะเข้าบ้านแม่ไม่ได้เฝ้าหนูแล้วนะ เหมียว รักนั่นนี่ถึงได้นั่งเฝ้านอนเฝ้าเอ้ยถึงได้ยืนเฝ้าไอ้ทำอยู่นี่ กลัวตัวอื่นมาทำร้ายมัน นี่แหละตัวสีดำเนี่ยแอบอยู่พุ่มไม้นี่มันมาแล้วล่ะ แต่ว่ามันเห็นฉันมันยังไม่เข้ามาหาไอ้ทำแต่ถ้าฉันเข้าบ้านปุ๊บไล่ไอ้ทำตะเพิดไปนู้นทางเดินนั่นพ่อใหญ่บอกวันนั้นน่ะ ไอ้ ว่าตะลับหลังเธอว่าสันไอ้แมวดำนั่นไล่ไอ้ทำตะเพิดไปโน่นทางถนนนว่าสันว่าตะลิตุน ฉันก็รักเหมือนกันเลยแมวดำแต่ว่าตัวทำเนี่ยฉันรักมากเพราะฉันเลี้ยงของฉันนะเนาะ แต่ไอ้ตัวนั้นมันก็แมวจรเหมือนกันมันมาขอกินแต่ฉันก็ไม่เคยไล่เขาหนีหรอกฉันก็ให้กินหมดนั่นแหละ เมตตาหมดนั่นแหละสัตว์แต่ว่าพูดถึงว่าก็ไม่อยากให้เขาทำร้ายกัน เพราะว่าเมื่อก่อนเขาก็กินด้วยกันได้นะ 4-5 ตัวแต่ไอ้ตัวดำนี่มา ไม่เป็นมิตรเท่าไหร่ไม่เป็นมิตรเลยแหละไม่เป็นมิตรกับไอ้ทำเลย ดูแม่เหมียวนะ ดูแม่เหมียวเขาจะคลอดลูก น่าจะเจ็บท้องแหละ ใช่ไหม เดี๋ยวแม่จะเอาข้าวมาให้กินอีก เนาะ เขาก็อยู่ห้องเก็บของห้องนี้ไง สำหรับที่คลอดลูกเขา ให้เขาอยู่นี่ โอ้เสียงนกมะมวนดีเห็นนอทำ เดี๋ยวแม่จะดูไอ้ตัวดำมันไปยัง ตัวดำมันอยู่ตรงนี้มันไปยังเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้นะโอ้นั่นเลยคุโมคุโมอยู่นั่น ขมุกขมัวอยู่ตรงนั้นน่ะ มันหลบอยู่ตรงนั้นน่ะ เห็นไหมแม่แมวแม่เหมียว เห็นผู้บ่าวบอผู้บ่าวหลบอยู่หันผู้บ่าวสีดำน่ะ ไม่รู้ลูกเขารุ่นนี้ไม่รู้จะได้สีอะไรมั่งนี่ งวดที่แล้วได้สีไอ้ ได้ลูกของไอ้ทำ แล้วก็สีส้ม ได้สีส้มแล้วก็สีอะไรอีกล่ะ แล้วก็สีเหมือนแม่เขานี่สองตัว สรุปแล้วเขามีลูกสี่ตัวไง แต่รอบนี้ไม่รู้จะกี่ตัวน่าจะเท่าเดิมเปล่า ไม่รู้จะมีกี่ตัวให้เรา ก็ต้องเลี้ยงช่วยเขาแหละพี่น้องเอ้ยแมวจรน่ะนะ สงสารลูกเขากลัว ไอ้นั่น กลัวสัตว์เยอะเพราะว่าบ้านเราไม่มีสัตว์ป่ามันเยอะไงสัตว์ นกเหยี่ยวนะเยอะ นกเหยี่ยวชนิดใหญ่ที่มันกินสัตว์เล็กกันเนาะกลัวมันหิ้วปีกทีเดียวเลยแมวน้อยน่ะ เขาไปกินแล้วหมาป่าหมาเปิดเลยเพราะว่าเขากินกันเองไงสัตว์ป่านะเนาะ ที่พูดก็เพราะว่าเคยเห็นแล้วไงเขากินไอ้ตัวพอดซัมคล้ายๆแมวนี่แหละ ตัวนั้นนะที่ถูกฆ่า เราก็ไม่เห็นนะตื่นเช้ามาโอ้ยไส้หายน่ะพี่น้องเอ้ยย่างตะตับตับมันใหญ่ๆเนาะ ตับไต ตับไตยังเหลือแต่ไส้หายอย่างเดียวพี่น้องมันเป็นหมาป่าถึงฮะ น่าจะเป็นหมาจิ้งจอกนั่นแหละเพราะว่าตามแต่เห็นไหมข่าวบ้านเราเหมือนกันนะ ไส้หายก็คิดว่ากันคิดแต่ว่ากันเป็นกระสือกระสือมันไม่ใช่มันเป็นหมาจิ้งจอกพี่น้อง หมาจิ้งจอก มันกินไอ้ไส้สัตว์อย่างเงี้ย อันมีแต่ข้างในกองอากยากคอยเห็นคอยแล้วโอ้ยฉันเห็นแล้วฉันก็ เวทนาฉันก็ร้องไห้ ฉันก็เอาไอ้ศพเขาไปเผาอย่างดีฉันไม่ได้ทำ ถ้าปล่อยไว้ก็คือสัตว์อื่นมากินต่อมันเป็นภาพที่ อุจจาตาเนาะฉันก็บริเหตุจังสันฉันก็เอาพาเขาไปไอ้นั่น ไปเผาให้เขาดูดูดูอีนางแม่เหมียว ท้องแก่เต็มที่เขาพร้อมจะคลอดแล้วนะ อุ้ยทำไอ้ตัวนั้นนะแล้วทำ ไม่ต้องไล่นะไม่ต้องไล่เขานะ ทำไปแล้วน่ะ เก่งมาจากไหนเก่งมาจากไหนหยุดทำไปแม่ หยุดเลยหยุดเลยเฮ้ยเฮ้ย หยุดเลย มึงไปไล่ลูกกูทำไมไอ้เหมียว แม่มาเลย เออ ไปไล่แม่กูทำไมไปไล่ลูกกูทำไม มาไล่ไอ้ทำทำไมล่ะเหรอ เดี๋ยววันหลังไม่ให้กินข้าวเลยนะมาไล่ลูกฉันทำไมน่ะ ลูกฉันมาอยู่ก่อนนะนิสัยไม่ดีเลยแต่ไอ้ทำมันเป็นมิตรนิสัยดีมากๆเลยนะแต่ตัวดำนิสัยไม่ดีเลยหาไล่กัดเขาน่ะ โอ้สงสารทำจังเลยลูก ดีนะไอ้ทำกินอิ่มแล้วอ่ะ